วันนี้จะพาเพื่อนๆ Carzaa ไปขับรถตัวใหม่ล่าสุด DEEPAL แอล โอ เซเว่น นะโอ้ย โอ้ยมันไม่ร้อนนะเปลี่ยนเลนหน่อยปุ๊บ เอ้ยผ่อนทีหน้าทิ่มกดทีก็ไปเลยเพราะว่ามันแรงจริง เออ เห็นไหม สวัสดีครับเพื่อนๆ Carzaa ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาทดลองขับ DEEPAL แอล โอ เซเว่น นะครับซึ่งเป็นรถที่ตอนนี้กำลังฮิตกำลังเป็นกระแสมากๆนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมี บี วาย ดี Seal ใช่ไหมครับที่มาทำตลาดแล้วก็แบบดังมากๆมีคนไปจองกันเยอะแต่ตัวนี้เปิดตัวมาก็ดังไม่แพ้กันและมันมีข้อดียังไงมันน่าใช้ยังไงเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าคันนี้นะครับมีสเปคที่แบบใกล้เคียงสูสีกับ บี วาย ดี Seal ในตัวเริ่มต้นนะครับตัวนี้สเปคเริ่มต้นก็คือให้แรงม้าอยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบแปดแรงม้าแรงบิดสามร้อยยี่สิบนิวตันแบตเตอรี่เนี่ยมีความจุอยู่ที่ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์วิ่งได้ก็ประมาณห้าร้อยสี่สิบกิโลเมตรเป็นมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ก็อาจจะต้องลดระยะทางลงมาหน่อยนึงเผื่อไว้หน่อยนะครับทีนี้นะฮะเรามาดูในส่วนของรูปร่างภายนอกนะครับของเจ้าตัวซีดานตัวนี้นะต้องบอกว่าข้างหน้าเนี่ยรูปร่างหน้าตาเนี่ยผมมองว่ามันดูล้ำมันดูเป็นรถรุ่นใหม่สมัยใหม่แล้วแบบเต็มรูปแบบเลยนะไม่ว่าจะเป็นพวกไฟหน้าต่างๆนะครับมันก็จะมีดีไซน์ที่เฮ้ยมันดูแพงแล้วมันก็ดูไฮเทคมากๆนะครับด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีไฟนี่น่าจะเป็นไฟใหญ่ของเขาเนี่ยครับไว้ไฟส่องสว่างก็จะมีในส่วนของแผงกระจกถ้าเป็นเมืองจีนเนี่ยมันก็จะเป็น option ที่มันเป็นตัวอักษรเป็นอะไรได้กันชนหน้าเป็นกระจังคือผมว่ามันดูสปอร์ตมากนะ option มาเต็มเพราะว่ามีกล้องรอบคันมาให้ตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างกระจกข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งตัวไล่มาตรงนี้ให้ล้อแม็กมาขนาดสิบเก้านิ้วแล้วถือว่าใหญ่มากเลยสำหรับรถที่เป็นรถไซส์นี้ตรงนี้ก็จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาที่เปิดประตูเนี่ยก็จะเป็นก้านงัดแบบนี้เวลาปิดก็จะราบเรียบเข้าไปมาดูด้านท้ายเนี่ยตัวเนี้ยมันดีไซน์เป็นเหมือนมีตัวของ ducktail ไหมมันก็ไม่เชิงเป็น ducktail มันคล้ายๆเป็นสปอยเลอร์หลังเลยนะครับแผ่นใหญ่ขึ้นมานะตรงนี้ก็จะมีร่องรีดลมออกมาได้ด้านข้างด้วยแต่ถ้าดูดีๆเราจะเห็นว่าตรงนี้มันทะลุกันได้เป็น detail ที่ทำมาดีเพราะตรงนี้ก็จะไม่มีตัวของใบปัดกระจกอะไรแล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟท้ายซึ่งคล้ายๆกับไฟหน้าด้านหน้านะแต่มันจะเป็นไฟเบรกก็จะเป็นสามแฉกแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี bar ยาวมารุ่นนี้ยังเป็นโลโก้นะแต่ถ้าเป็นตัว เอส โอ เซเว่น เนี่ยตรงนี้จะเป็นไฟแล้วตรงนี้ก็จะมีรหัส แอล โอ เซเว่น ชัดเจนนะจะมีกล้องอ่ะถัดมาตรงนี้ก็จะมีโลโก้คำว่า DEEPAL ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าฝาท้ายนะครับฝาท้ายปุ่มอยู่ข้างๆเยื้องมาตรงนี้นะครับกดหนึ่งครั้งต้องบอกว่าคันนี้มันจะเป็นรถเก๋งที่เปิดมามันเหมือนเป็นห้าประตูอะเปิดมาเป็น fastback นะครับเก็บของได้เยอะได้แบบคือมันใหญ่เลยแล้วมันทะลุออกไปตรงนี้ห้องโดยสารได้เลยถามว่ามันใช้งานสะดวกไหมผมว่าเอ้ยอันนี้มันดีนะเพราะว่ามันสามารถใส่ของใหญ่ๆเข้าไปได้เต็มๆเปิดทีเดียวเนี่ยมันใหญ่กว่าแล้วก็ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแล้วสามารถตั้งสูงต่ำตัวของฝาท้ายเนี่ยที่หน้าจอหน้ารถได้เลยสะดวกในการใช้งานนะถ้าเทียบกับตัว บี วาย ดี Seal แล้วรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันก็จะดูใหญ่กว่าจริงๆคันนี้ต้องบอกว่าอยากให้ดูฟังก์ชันข้างในมากกว่าเพราะข้างในเนี่ยคือจัด option มาแบบโคตรเต็มมีกระจกเป็นกระจกแบบ frameless ไม่มีขอบประตูไร้กรอบแล้วนะครับมันก็จะทรงสปอร์ตนะสองบานเนี่ยให้ดูผมนั่งด้านหลังให้ดูก่อนดีกว่าว่า นั่งหลังสบายไหม คือมันค่อนข้างใหญ่นะ ส่วนตัวผม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เนี่ย คือหัวไม่ติด ไซส์ใกล้เคียงกับตัว บี วาย ดี Seal นั่งก็จะประมาณนี้ เข้าเนี่ยยังเหลือ เพราะว่าเมื่อกี้ผมปรับแล้ว ผม หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ผมไปนั่งหน้ามาแล้ว ก็ถือว่ายังเหลือใช้ได้ บอกว่าทรงเบาะก็จะสปอร์ตคนละอย่างนะ บี วาย ดี เขามาขึ้นมาเป็นเต็มลำมันจะดูสปอร์ตกว่า อันนี้มันจะดูเหมือนแบบล้ำดีกว่า ผมมองอย่างนี้นะ จุดเด่นของรถใบใหม่เดี๋ยวนี้ก็คือว่า panoramic glass roof เนี่ยพื้นที่เขาใหญ่ มันดูโอ่อ่ามันทำให้ห้องโดยสารมันปลอดโปร่งขึ้นมา เวลาผมนั่งไปแล้วเนี่ย ถ้ามันเป็นหลังคาผ้าหรือหลังคาปกติอะหัวผมว่ามันผมมันก็จะไปเกี่ยวกับไอ้พวกนี้แล้วมันรำคาญอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยว แต่มันก็มีข้อเสียก็คือมันร้อน แต่เขาก็บอกว่ากระจกตัวนี้มันมีเคลือบสารที่กันความร้อน แต่ยังไงเมืองไทยผมว่าสู้ไม่ได้แน่นอน บอกว่าสรุปถือว่าดีนะ ผมว่ามันนุ่มอยู่ใช้ได้เลย ให้มาลายสวยงาม แล้วก็ตรงเนี้ยผมว่าเขาทำมาดี มันเป็นดิจิตอลและมันเป็นจอปรับแอร์สามารถปรับข้างหลังได้เลย ถ้าเทียบกับ บี วาย ดี เนี่ยมันก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ บี วาย ดี จะไม่มีแบบนี้ บี วาย ดี มีแค่ช่องแอร์ธรรมดา มีแยกแอร์หน้าหลังปรับอุณหภูมิได้ด้วย เออนี่คือว่าให้มาเยอะเหมือนกัน ข้างๆเนี่ยมี Ambient Light สามารถปรับสีได้ ตรงเนี้ยให้ลำโพงเป็นของ Sony ซึ่งเป็น สิบสี่บวกหนึ่งตำแหน่ง ไอ้บวกหนึ่งตำแหน่งก็คือมันมีลำโพงอยู่ที่หัวคน เดี๋ยวไปลองขับคันนี้กันดู สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยคือนี่คือกุญแจสวยมากๆนะครับ ดูหรูหราแล้วก็ดูแบบพรีเมียม อันนี้ระบบเขาเนี่ยจะไม่มีปุ่มสตาร์ทรถดับเครื่องหรืออะไรเลย เพียงแค่เราปลดล็อกรถ แล้วเราก็เข้ามาในรถทุกอย่างติดหมด ถ้าเราจะต้องการเดินหน้าถอยหลังใช้ก้านตรงพวงมาลัยเข้าเกียร์ได้เลย จริงๆ รถไฟฟ้าไม่มีเกียร์ เรียกไว้ก่อนว่ามันคือเกียร์ เราถนัดก็เหยียบเบรก ทันทีที่เราเหยียบเบรกหรือเดินหน้าถอยหลังก็คือพร้อมทำงาน มาดูของภายในพวงมาลัยเป็นแบบ สอง ก้านก็จะมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มลดเสียง มีกล้องรอบคันด้วย ตรงนี้จะเป็นจอขนาด สิบจุดสอง นิ้ว ด้านนี้จะเห็นเป็น จี พี เอส นะ ตรงนี้ก็จะมีตำแหน่งสถานะรถว่าเปิดประตูปิดประตูเปิดฝาท้าย ตรงนี้มีแสดงแรงดันลมยางแน่นอนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยถ้าเราดูดีๆเนี่ยครับ Heads Up Display ตรงนี้นะครับชัดเจนขึ้นมา สิ่งหนึ่งเลยของที่รถคันนี้เขาทำไว้ก็คือว่ามันสามารถพับจอได้นะครับ ทันทีที่เรานั่งขึ้นมาในรถจอจะหันมาทางผู้ขับรถ แต่ตอนนี้คันนี้เราสามารถ memory ได้นะว่าให้จอเนี่ยไปทางนี้ก็ได้ปุ่ม Favorite กดหนึ่งครั้งมันจะไปทางผู้โดยสารที่นั่งข้าง ซึ่งมันสามารถตั้งได้หมด ผมจะปรับไว้อยู่ตรงกลางตรงนี้ให้ดูนะฟังก์ชันต่างๆของรถ ตรงนี้จะเป็นโหมดการขับขี่นะอันนี้เป็นภาษาไทยก็อาจจะแปลดูแปลกๆ ประหยัดก็ Eco สบายก็คือเป็น Standard ตรงนี้ก็มาเป็น Sport หรือเป็นกำหนดเองก็คือสามารถ config ในส่วนของตัวรถได้ ปุ่มต่างๆ ตรงนี้เขาจะไม่มีปุ่มของรถยนต์เลย เราก็มีแค่มา touch ที่หน้าจอได้อย่างเดียว จะไม่มีปุ่มกดต่างๆเลยนะครับแม้กระทั่งเปิดฝาหลังก็ไม่มีพับกระจกมองข้างก็ต้องใช้ตรงนี้กดเปิดคลายออกมา เห็นไหมหรือเปิดฝาท้ายก็กดปุ่มนี้เอา นี่เปิดขึ้นนะ อันนี้กำลังขึ้นอยู่ ผมกดปิดนะครับ ฝาท้ายก็จะปิดเข้าไป อันนี้ก็จะมีพวกของแอร์ปรับอากาศ ซึ่งแอร์ตรงนี้เขาจะบอกว่าตัวแอร์เนี่ยมันจะมีลักษณะในการจ่ายลมแอร์เป็นกำหนดทิศทาง เขาเป็นแอร์แบบซ่อน ซึ่งข้อดีของแอร์ตัวนี้ที่ซ่อนมาของเขาเนี่ยมันไม่ได้ไปโดนจอบังสำหรับ บี วาย ดี ผมรู้สึกมันโดนจอบังไปนิดนึงแล้วมันก็ไม่ค่อยตรงแต่อันนี้คือมันเต็มๆตัวนี้ ตัวนี้คือการตั้งค่าของรถนะตั้งแต่แรกเลยนี่คือไฟไฟก็ปรับตรงนี้ได้เลยเปิดไฟออธรรมดาหรือไฟ auto เปิดได้เลยไฟตัดหมอกก็มีหรือเป็นไฟสูง auto กดตั้งไว้ได้เวลามืดๆเปิดไฟสูง auto ให้เองมี ambient light ด้วยตัวนี้ไฟ ambient light เนี่ยเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เขียวสีแดงเนี่ยเห็นไหมมันก็จะปรับได้ปรับตรงนี้ตามจุดนะครับปรับได้เลยนี่ไฟมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยสีม่วงตั้งค่ารถยนต์นะครับตั้งค่าใบปัดน้ำฝนต้องมาตั้งตรงนี้ได้นะครับฝากระโปรงท้ายเปิดปิดนะมาสั่งตรงนี้ได้ไอตัวเนี้ย เอ อาร์ เอช ยู ดี นี่คือไฮไลท์ของคันนี้นะครับเพราะว่าคือหลายคนบอกว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยมันมันค่อนข้างจะเข้มหรือเปล่าเวลารำคาญสายตาหรือเปล่าบอกเลยว่ามันสามารถปรับความสว่างได้นะสว่างไปคุณก็เบามันลงสูงไปต่ำไปปรับขึ้นได้ปรับลงได้เห็นไหมครับก็เอาที่ความเหมาะสมของแต่ละคนที่นั่งขับขี่อัจฉริยะเนี่ยคือเป็นโหมดในการขับขี่ที่สามารถตามรถคันหน้าได้จนถึงคันหน้าหยุดอะแต่ต้อง delay ได้ไม่เกินสามวิถ้าคันหน้าหยุดเกินสามวิมันระบบมันก็จะ cancel ไปตัวนี้ก็ถือว่าฉลาดมากนะครับวิ่งตามความเร็วคันหน้าได้หมดเลยที่สำคัญนะเวลารถคันหน้าเลี้ยวโค้งเราอาจจะแบบปล่อยหน่อยนึงเขาก็จะตีโค้งตามคันหน้าได้ด้วยที่มันสร้างขึ้นมาแล้วมันมากกว่ารุ่นอื่นที่เขาเคยทำมาแบบบางทีเราออกนอกเลนแล้วเขาแค่เตือนก็ได้จะสั่งให้แค่เตือนก็ได้หรือจะสั่งให้ดึงกลับมาเลยก็ได้ความสว่างหน้าจอตัวนี้นะสว่างไม่สว่างหน้าจอกลางตัวนี้อันนี้เสียงก็เป็นไฮไลท์นะเพราะว่าคันนี้มีเสียงที่หัวหมอนด้วยก็คือฟังเพียงเฉพาะคนขับคนเดียวลำโพงตัวอื่นไม่ออกหรือจะฟังแบบทุกคนพร้อมกันก็ได้จะให้โทรศัพท์โทรเข้ามาดังเฉพาะคนขับก็ได้มันก็มีอะไรที่เจ๋งดีตรงนี้ระบบสั่งงานด้วยเสียงค่อนข้างเสถียรนะได้ลองใช้ดูให้ดีพอ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เปิดกระจกข้าง เห็นไหมครับ
โอเคค่ะ
ให้ดีพอ
อยู่ค่ะ
ปิดกระจกข้าง
โอเคค่ะ จะปิดให้เดี๋ยวนี้ค่ะ
ค่อนข้างเร็วนะแล้วก็ชัดเจนฟังแล้วคือจับได้ถ้าเราพูดถูกประโยคไม่มีพลาดแน่นอนอันนี้ก็คือระบบสั่งงานด้วยมือเราต้องทำอย่างนี้สมมติทำอย่างนี้นะเห็นไหมเขาก็จะถ่ายรูปอ่าถ่ายรูปเก็บไว้คันนี้มีกล้องภายในด้วยนะตรงนี้ก็คือไฟขอทางนะครับไฟผ่าหมากมี เอส โอ เอส นะกดปุ๊บโทรเข้า call center เลยนะครับมีปัญหาอะไรก็ขอความช่วยเหลือกันไปอันนี้ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆอ่ะเล่นเพลงอยู่อยากหยุดเพลงไหมผมอยากจะเล่นเพลงต่อเขาบอกว่าทำเครื่องหมายอย่างนี้ใช่ไหมผมจะลองทำดู ใช่เจ๋งมีวางสายรับสายโทรศัพท์ด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม เพลงเล่นเพลงวางสายรับสายโทรศัพท์อ่ะปิดเสียงดูนะปิดเสียงยังไง ลองดูนะฮะ ต้องค้างสองวิด้วยนะเครือข่ายและการเชื่อมต่อตรงนี้ก็จะมีการต่อคันนี้ไม่ต้องเชื่อมต่อเน็ตแล้วนะฮะเพราะเขามีเน็ตในตัวนะครับมี hotspot เปิด Wi-Fi ให้คนขับรถได้ด้วยเวลาเราจะดับเครื่องเราก็สามารถมาดับที่ตรงนี้ได้กรณีตรงปุ่มนี้ดับเครื่องคุณจะไปชาร์จแบตแล้วคุณไม่ได้อยู่ในรถไม่อะไรเพื่อที่จะมันจะได้ชาร์จแบตได้เร็วที่สุดคันนี้เขาจะมีโหมดซึ่งเวลาเราไปจอดแล้วไปขวางหน้ารถชาวบ้านเขาอะนึกออกไหมแล้วเราต้องเข็นรถอะซึ่งคันนี้มันสามารถปลดได้ปลดให้มันลากจูงได้เหยียบเบรกหนึ่งครั้งตอนแรกมันไม่ได้ไหมโหมดลากจูงผมเหยียบเบรกปุ๊บตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็ปลด ยืนยันแค่นี้นะครับ ตอนนี้รถก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ล้อไม่ล็อกนะเหมือนกดเกียร์ว่างของฉันมีอะไรบ้าง จะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ก็มาดูตรงนี้ได้ เวลาเราจะอัปเดตเฟิร์มแวร์เราก็มาดูว่ารถเราตอนนี้เฟิร์มแวร์ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเขามีตัวใหม่ขึ้นมา เราก็มากดตรงนี้อัปเดตภายใน สามสิบ นาทีอัปเดตเสร็จ ไม่ต้องไปเข้าโรงงานต่อ ไม่ต้องไปเข้าศูนย์ต่ออะไรอัพตรงนี้ได้เลยสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยไอ้ปุ่มเนี้ยมันโอ้โหมันเยอะจังเลยเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะหมดนะผมบอกง่ายๆเลยคุณสไลด์ด้านนี้ทีเดียวนะเนี่ยก็คือปุ่มที่ตั้งแต่พับกระจกเปิดไฟสูงเปิดไฟต่ำเปิดปิดไฟพับกระจกข้างพวกเนี้ยได้หมดเลยเป็นปุ่ม shortcut ง่ายๆกดตรงนี้ได้เรียบร้อยตรงนี้จะเปิด Wi-Fi ปิดบลูทูธเปิดบลูทูธปิดได้ตรงนี้จบปุ่มเดียวนะครับตรงเนี้ยมันจะมีเสียงที่ตั้งเตือนเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมเวลาเราขับความเร็วต่ำข้างนอกจะได้ยินเสียงเวลารถมันเราเป็นรถไฟฟ้าไงมันจะไม่มีเสียงอะไรละเปิดให้คนได้ยินหรือไม่ให้ได้ยินตั้งได้เลยนอกจากนั้นเห็นไหมตรงนี้นี่คือ shortcut แอร์เนาะมีใบปัดมีพัดลมตรงที่เบาะด้วยเป่าลมได้ด้วยฟังก์ชันโคตรดีใช้ง่ายด้วยเฮ้ยยังไม่หมดนะยังมีอีกนะ Camp Mode present เลยเนี่ยมันเหมือนเป็นแอปมันเหมือนเป็น Play Store อะคล้ายๆ Play Store นะฟังก์ชันต่างๆนะมาดูอันนี้เลยครับอันนี้คือโหดนะฮะมีโหมดต่างๆโคตรเยอะแบบคุณจะล้างรถคุณจะเอาใบปัดก้านใบปัดขึ้นเนี่ยโหมดล้างรถนี่กดปุ๊บเข้ามาเข้าสู่โหมดล้างรถกระจกพับจอพวกเนี้ยมันก็จะเช็ดตรงนี้ได้ touch screen ได้หมดมันจะไม่โดนจอเรามันจะไม่ได้มีคำสั่งก่อนที่จะเข้านี้นะเราก็สามารถที่จะไปตั้งโหมดล้างรถเพราะว่าเวลาล้างรถเนี่ยมันจะต้องดึงใบปัดมันฝนขึ้นเนี่ยเราสามารถไปตั้งให้ไอตัวกระจกไอใบปัดมันเด้งขึ้นมาได้โหมดซ่อมบำรุงใบปัดน้ำฝนเนี่ยก็คือปุ๊บใบปัดมันจะยกขึ้นมาให้ยกขึ้นมาเพื่อที่เราจะล้างรถได้เราปิดกลับแล้วก็กดหนึ่งครั้งใบปัดก็จะเก็บลงไปเข้ามาที่ โหมดล้างรถได้เลยโอ้โหมันมีโหมดอีกเยอะแยะมากเป็นโหมดแบบ camp mode หรือว่าจะโหมดเปิดเพลงนี่นะฮะโหมดแสดงแสงสีเสียงเป็นยังไงเปิดดูพอเปิดปุ๊บกระจกมันจะเปิดทันทีแล้วก็มีเพลงด้วยเห็นไหมยืนยันนะฮะสิบห้าวินะเดี๋ยวเขาจะ delay แล้วก็เปิดเพลงเปิดไฟได้เลยเจ๋งอ่ะมันมีลำโพงอยู่ข้างนอกด้วยไงสำหรับแม่บ้านนะครับโหมดงีบหลับนี่กดหนึ่งทีหลับยังไงเขาจะ delay เนี่ยสามสี่แล้วเดี๋ยวผมจะกำลังจะนอนแล้วนะคอยดูผมนะหลับไปเลยเขาจะปรับนอนให้ผมเลยแล้วที่สำคัญโดนดูตรงนี้นะครับมีเสียงให้ด้วยคุณอยากได้เสียงแบบไหนอะเสียงแบบฝนตกนะ นอนหลับรอแบบเสียงฝนตกเอาแบบนกร้องเสียงคลื่นทะเล เสียงแคมป์ เออ เข้าแคมป์เข้าแคมป์กล้องรอบคันเนี่ยมีเลือกให้เลือกหลายมุมเลยนะ เห็นไหม
ของเราจะเป็นแบบโปร่งแสงด้วย
อ่าโปร่งแสงก็คือเห็นพื้นเลย ทะลุเลยว่ามันทะลุจริงๆนะเออเขาทำได้ยังไงนะ อ่ะผมให้เลือกดูนะนี่คือมุมกล้องหลังเห็นไหมครับ อันนี้มุมข้างนะ มีมุมข้างบนด้วยเหรออ๋อมุมข้างบนจะเห็นซ้ายขวา
ซ้ายขวา
มุมด้านขวามือด้านข้างคนขับนะมุมหน้ารถนะก็ชัดเจนแบบนี้หมุนได้เหมือนกัน นะครับโอ้โห ก่อนอื่นก็วางโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ปึ๊บ มันก็จะเป็นนี่นะครับ Wireless Charge ขึ้นมาเลย ไปครับไปไปกัน อันนี้เราอยู่ในโหมด Eco นะครับโหมดประหยัดแล้วก็ standard ทุกอย่างในในเรื่องของเบรกในเรื่องของการ regen ทุกอย่างนะครับผมจะลองกดให้ดูนะหนึ่งครั้งปึ๊บ
ดึงเหรอพี่
ดึง
ใช่
เฮอดึง
ดึงดึงดึง
โหมด Eco ก็ดึงแล้ว
ขนลุกเลย แรงจีมันมา
คนมาด้วย แรง G มาเอ้ยได้แค่นี้แหละเมื่อกี้โหมดสบายนะโหมด standard ดีละเดี๋ยวเราจะลองขึ้นสะพานโหมดสปอร์ตกดหนึ่งทีโอ้ย
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยได้
เฮ้ยพี่ขนลุกจริงอะด้วย
อะไรวะเนี่ย คันเร่งนุ่มๆคันเร่งเบาๆตึงๆเลยครับบอกเลย ขับดีสบายแล้วก็อยากให้ดูตรงเนี้ยหน้าจออ่ะ เห็นไหมมีมอไซค์ไอผมตามมอไซค์ให้ดูมันมันเห็นมอไซค์ข้างหน้าด้วยนะมันมีมันบอกเหมือนเทสลาเลยเห็นไหมว่ามีรถหน้าคืออะไรมอไซค์มีลายถนนบอกนะครับเนี่ยช่วงล่างผมว่าผมว่านุ่มนะนุ่มแล้วก็ไม่รู้สึกรอยต่อมันไม่แข็งอ่ะ feel เนี่ย บี วาย ดี รู้สึกมันเด้งอันนี้รู้สึกรู้สึกนุ่มและไม่เด้งนะมันนุ่มอยู่แล้วมันก็ไม่เด้ง เรื่องของการเก็บเสียงผมว่าใช้ได้นะครับถือว่าดีเลยอุ้ยให้มาครบขนาดนี้ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ถือว่าให้ให้มา ให้มาเต็มอ่ะโคตรเยอะ ปื๊ด อุ้ย
ของจริงว่ะพี่
เอ้ย โอ้ ดู warp มาดิเฮ้ย warp ได้อยู่นะแหมให้บอกว่า ขนาดนี้อ้าวผมโยนเปลี่ยนเลนหน่อยฟึบ
เฮ้ยเอาอยู่
เอาอยู่ เออ ก็ได้อยู่แหม ขับสนุกสนุก
จำหน่อยจำหน่อย
เอ้ย เออ เห็นไหมคือ คันนี้นุ่มอันนี้เราโหมดสปอร์ตตลอดเลยนะโอ้ผมว่าสปอร์ตคันนี้ก็แรงใช้ได้เลยครับ แต่จริงๆขับตัวของโหมดสบายอ่ะจบ เนี่ยเราแบบวิ่งวิ่งมาเราเปลี่ยนเลนเนี่ย เนี่ยมันจะมี ระบบช่วยเตือนทำงานเนี่ยเตือนแล้วก็เห็นรถหมดเลยในจอ คือเห็นรถหมดแหละว่ามีรถอยู่ตรงไหนบ้างอันนี้ผมวิ่งที่ความเร็วประมาณเก้าสิบนะจังหวะเก็บ
ถนน
รอยต่อเก็บดีนะจังหวะรอยต่อถนนถือว่าเนี่ยเห็นไหมเราดูนะ เก็บหมดเลยรอยต่อลดราคาล้านกว่าบาทล้านต้นๆล้านสามสองเก้าแต่มันให้แบบนี้มาผมว่ามัน มันค่อนข้างให้มาเยอะแล้วแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตนะ ไอ้นี่เอาอยู่อยู่นะพอใช้ได้นะ
ตรงนี้ยังรู้สึกร้อนกว่า
เออตรงเนี้ยหลังคายังได้อยู่นะขนาดผมลงนี่กลางวันนี่บ่ายโมงนะครับเที่ยงกว่าเนี่ยอืมเนี่ยมันไม่ร้อนนะอันนี้ไม่ติดฟิล์มนะ
ร้อน ใช่ครับ
เนี่ยอันนี้คือข้อดีของ DEEPAL เนี่ยเขาเขาบอกว่าเขาเคลือบสาร เขาเรียกว่า
กันความร้อน
กันความร้อนมาแล้วนะครับเอาขับแบบโหมดสบายดีกว่าเพราะผมรู้สึกว่ามันสปอร์ตมันจะ คันเร่งมันตึงมาก ผ่อนทีหน้าทิ่มกดทีก็ไปเลยเพราะว่ามันแรงจริงสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทางคุณอาร์ตนะครับ ตัวแทนของ DEEPAL จินมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะครับ
ใช่ครับ
ใครที่สนใจนะครับก็สามารถแวะมาทดลองขับ แล้วก็มาให้คุณอาร์ตแนะนำตัวของรถได้นะครับอย่าลืมติดตาม
ได้ครับยินดีครับ
วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณคุณอาร์ตนะครับ แล้วก็ทางพี่เจตที่ให้โอกาสได้มาลองรีวิวรถนะครับ
ครับ
นะฮะ
ก็ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมครับที่ติดตามคลิปนี้ของพี่ต้นนะครับถ้าสนใจรถ DEEPAL นะครับก็ให้นึกถึงจินมอเตอร์นะครับยินดีให้บริการทุกระดับประทับใจนะครับหรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามรายละเอียดนะครับที่ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง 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 ศูนย์นะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับศูนย์ แปด หก ห้า สี่ สี่ สาม เจ็ด หก แปดนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณพี่ต้นมากๆนะครับผม
นะครับหรือว่า อ่าขอบคุณคุณอาร์ตด้วยนะครับได้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ